สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญได้ไปเก็บผักเสี้ยนมาค่ะ แม่เพ็ญก็ยัดใส่ถุงมานี่ก็เป็นถุงหูหิ้วขนาดหนึ่ง เป็นถุงใสที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่แม่เพ็ญก็ยัดเข้ามาค่ะเพื่อนๆ ผักเสี้ยนนี้เหี่ยวไม่เป็นไรยัดมาไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายังไงเราก็จะเอามา คั้น อยู่ดีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเยอะมากเลยแม่เพ็ญเอามาแม่เพ็ญก็จะแบ่ง แบ่งเป็นสามส่วนอันนี้รุ่นแรกของปีนะคะเพื่อนๆที่แม่เพ็ญไปเก็บมา แม่เพ็ญจะแบ่งเท่าๆกันให้เพื่อนสองท่าน เขาชอบผักเสี้ยนมากเลยค่ะเพราะว่าเขาสั่งเอาไว้ว่า ถ้าได้ผักเสี้ยนมาเอาไปให้เขานะ เขาก็สั่งไว้ทั้งสองเลยคนเลยค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาจะคั้นให้กินแม่เพ็ญก็เลยไปเก็บมาค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนหอมหอม อืมผักเสี้ยนนี่หอมจังดูสิคะเพื่อนๆเก็บยัดใส่ถุงมายัดใส่ยัดใส่ แล้วแม่เพ็ญก็จะแบ่งเอาไว้ให้ตัวเองสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะแบ่งครึ่ง ให้เพื่อนๆอีกสองคนค่ะ
ก็เป็นผักเสี้ยนที่เก็บมาเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆได้เยอะเลย โอ้ยมีแต่งาม เดี๋ยวเป็นจะแจกเขาค่ะ
แม่เพ็ญชอบผักเสี้ยนนอร์เวย์มากเลยค่ะเพื่อนๆผักเสี้ยนป่านอร์เวย์ หอมมากเลยค่ะ นี่ก็เยอะเยอะมากเลย แน่นตึงเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญยัดมาเดี๋ยวแม่เพ็ญจะแบ่งให้ เพื่อนๆก่อนค่ะดูสิคะงามมากเลย
นี่ก็เป็นผักเสี้ยนป่าค่ะเพื่อนๆผักเสี้ยนฝรั่ง งามมากเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆ อันนี้แม่เพ็ญจะไปแจกเขาค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญกินคนเดียวไม่ไหวมันเยอะไป ไม่เก็บก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาสั่งเอาไว้เขาบอกว่า ถ้าเจอผักเสี้ยนฝรั่งเก็บมาให้หน่อยเดี๋ยวจะดองให้กินก็ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่แม่เพ็ญจะแจกกะว่าจะขอเขาสักถ้วยหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องทำเองค่ะเพื่อนๆเยอะเลยจะแบ่งเป็นสองเจ้า เพราะว่าเขาก็คนวัดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ จะได้บุญ อานิสงส์ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะแบ่ง สองเจ้า งามมากเลย สองเจ้าเท่าๆกัน แบ่งกองนี้แล้วก็กองนี้
แม่เพ็ญก็จับไปจับมาเป็นการชั่งน้ำหนักว่ากองไหนเล็กกองไหนใหญ่ เพราะว่าแม่เพ็ญจะแบ่งให้สองคนเท่าๆกันค่ะเพื่อนๆ ก็จับดูว่า เออ มันโอเคแล้วแม่เพ็ญก็เออ อันนั้นมัน เยอะกว่าแม่เพ็ญก็แบ่งมาแล้วก็จับค่ะ เท่าๆกันเลยค่ะ
อืม งามมากเลย
ตกลงก็แบ่งเป็นสองถุงเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาไปส่งเขา ที่บ้านเลยค่ะ อีกคนนึงเขาบอกว่าเขาจะมารับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจแล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ และฝากกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ